สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และการโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้หัวข้อเกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกครับ ในการเจาะทิศทางลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปหลังจากที่เชลซีเนี่ยนะแพ้อาร์เซนอล
ครับผม
นะครับนับจากวันนี้ไปนะครับเหลือแค่ สิบ วันเท่านั้นเราก็จะทราบบทสรุปทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ใช่
นะวันนี้เรามาลงลึกกันนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นอย่างไรบ้างนะแล้วก็โอกาสที่ทีมต่างๆเนี่ยจะได้โควต้าฟุตบอลยุโรปเนี่ยเป็นอย่างไร
ท็อปโฟร์เนี่ยจัดเน้นๆไปเลยวันนี้
โอ้เข้มข้นมากๆนะครับอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้นะครับจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับก็คืออ่าน้ำใจนักกีฬานะครับเป็นมากกว่ากีฬานั่นเอง
ครับผม ครับผมนี่
นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้น้องชายของผมนี่นะจัดให้ดูนะสักหนึ่งเอิกก่อนเข้ารายการ
หนึ่งเอิกเพื่อความสดชื่น อือหือ เอิกเดียวก็สดชื่นได้ครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ
โอ้โห นะอ่ะฝากเอาไว้ด้วย
ครับผมเรียกได้ว่า
ครับผม
นะ
สิบยี่สิบ นาทีหลังจากนี้คือพูดได้สบายปือ
ถูกต้อง
แน่นอนแน่นอน
นะอ่ะทีนี้ครับเรามาลองดูภาพรวมกันก่อนนะครับของการลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูฟ่ายูโรปาลีกที่ยังคงเปิดกว้างอยู่นะในอีกสิบวันที่เหลือก่อนที่จะปิดฉากฤดูกาลนี้ของพรีเมียร์ลีก
ครับ อืม
หลังจากที่เชลซีเนี่ยไปแพ้อาร์เซนอลนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะทีนี้อ่ะมาดูตารางคะแนน
อ่า
นะครับเรามาดูตอนนี้ก่อนว่าเอ้ยในช่วงหัวตารางเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปข้างบน นะครับตอนนี้ครับ แมนซิตี้ก็ไม่น่าผิดพลาดแล้วนะในฐานะแชมป์นะครับอันดับหนึ่งนี่
ครับ
ได้ไปแล้ว
ก็การันตีนะครับอันดับสองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ต้องบอกว่า ไม่หลุดท็อปโฟร์แล้ว
การันตีแล้วครับ
การันตีแล้วเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอันดับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหรือแม้กระทั่งอันดับเก้า
ครับ
ต้องลุ้นกันอีกหน่อยว่าใครจะได้ไปยูโรป้าใครจะได้ไปแชมเปี้ยนลีก
เออ ถูกต้องนะครับคือพอเชลซีแพ้อาร์เซนอลเนี่ยมันทำให้ เชลซียังต้องลุ้นเหนื่อยในอีกสองนัดโอเคแหละเขายังมีโปรแกรมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าเกิดว่าชนะหรือคว้าแชมป์ได้
อืม ครับ
เขาก็จะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ยังประมาทไม่ได้เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยคือแมน
ใช่
อืม
ก็โหดมากเหมือนกัน
ซิตี้ เออถ้าเกิดว่าไม่ได้แชมป์ ยู ซี แอล ขึ้นมาใน
ใช่
เอ่อพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลุดท็อปโฟร์งานเข้าเหมือนกันนะ
ครับ คือถ้าสรุปจากตารางคะแนนสั้นๆ ก็คือตอนนี้อันดับ สาม อันดับ สี่ เชลซีกับเลสเตอร์เนี่ยที่ไปสะดุดกันมาคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยมันทำให้เปิดโอกาสให้กับเวสต์แฮมแล้วก็ลิเวอร์พูลรวมไปถึงสเปอร์เล็กน้อยเหมือนกันโดยเฉพาะเปิดโอกาสให้กับลิเวอร์พูลที่ดูจะเยอะที่สุดเลยเพราะว่าลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าสองนัด
อืม อ่
ครับ
ถ้าเก็บนับตกค้างได้หมด
า
สมมติทุกนัดเลยชนะรวดลิเวอร์พูลมีโอกาสจบท็อปโฟร์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอ
ดังนั้นมันโอกาสเปิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชลซีกับเลสเตอร์ต้องตัดกันเอง
้
แล้วคงอาจจะมีทีมหนึ่งที่อาจจะ
หลุด
มีลุ้นหลุดเหมือนกัน หรือบางทีอาจจะได้ทั้งคู่ก็ได้
เออก็เป็นไปได้
ต้องมาดูกันนะฮะ
นะครับผมเออ นะ คราวนี้ก็ต้องมาเทียบโปรแกรมกันหน่อยครับเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ครับ
ๆ กับการลุ้นอันดับท็อปโฟร์ซึ่ง Sky Sport เขาจัดมาให้ครับ Race for Europe เป็นเหล่าทีมที่ต้องสู้กันเองเพื่อแบกเออเบียดตำแหน่งท็อปโฟร์ในตารางคะแนนนะครับ เมื่อดูที่โปรแกรมของทีมอันดับ สามถึงเก้า เนี่ย ยังมีลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับยูโรป้าอยู่นะครับ จะเห็นว่าเลสเตอร์เชลซีเนี่ยมีโปรแกรมต้องตัดกันเอง อันนี้สำคัญต่อทีมที่ตามมาที่รออยู่อย่างเวสต์แฮมลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เราจะไม่นับ สอง ทีมหัวตารางทั้ง สอง ฝั่งจากแมนเชสเตอร์เพราะว่าการันตีไปแล้วนะครับมาดูทีละทีมกันเลสเตอร์อันดับ สาม ตอนนี้นะฮะโหโปรแกรมหนักพอสมควรเขาหนักทุกปีเลยนะในช่วงท้ายนะฮะก็จะเจอเชลซีกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับส่วนเชลซีก็อย่างที่บอกเจอเลสเตอร์แล้วก็มีพบกับแอสตันวิลล่านะฮะก็ประมาทไม่ได้
อืม
เวสต์แฮมจะมีพบกับไบรตันเวสต์บรอมเซาท์แฮมป์ตันซึ่งถือว่าจริงๆค่อนข้างจะเบาไม่
อืม
ใช่
ได้หนักอะไรมากมายนะฮะลิเวอร์พูลครับโหอีก สี่ นัด เพราะว่าตกค้างนัดแดงเดือดมานัดหนึ่งนะ คืนนี้จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวสต์บรอมเบอร์ลี่แล้วก็คริสตัลพาเลสนะฮะ
อืม
อืม
ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับวูฟแอสตันวิลล่าแล้วก็เลสเตอร์ก็จะพบกันเองนะฮะอาร์เซนอลที่ยังลุ้นยูโรป้าอยู่ก็จะเจอกับคริสตัลพาเลสแล้วก็ไบรตันซึ่งภาษีอาร์เซนอลดูดีกว่าอยู่แล้ว ส่วนเอเวอร์ตันครับ อันนี้ขอเป็นตาอยู่ดูไกลๆนะฮะ เพราะว่าจำนวนนัดน้อยกว่าทีมอื่น ก็จะมีแอสตันวิลล่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวูฟแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เจอทีมแชมป์ในช่วงท้าย
อืมคือจุดจุดที่มันสามารถพลิกผันกันได้
โอ้โห
เพราะว่ามีบางทีมเนี่ยแหละที่แข่ง เหลือโปรแกรมอีก สาม นัด สี่ นัด
ครับผม
แล้วหลายๆแล้วหลาย ๆ ทีมแข่งไปแล้วเหลือโปรแกรมแค่ สอง นัดอ่ะ
อืม
อืม
มันมีความเปลี่ยนแปลงกันได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะทีละทีมเลยดีกว่า
ได้
เออ
เอางั้นไหม
นะครับอ่ะเราไล่เรียงกันไปตามอันดับเลยนะครับ
ครับผม อืม
นะครับ
ขอเริ่มต้นที่อันดับสามอย่างเลสเตอร์ซิตี้
ครับผมนะ
ตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ที่หกสิบหกคะแนน
ใช่ครับเลสเตอร์อยู่อันดับ สาม หกสิบหก คะแนนนะครับ แล้วก็จริง ๆ เนี่ย หลังจากที่พวกเขาเอาชนะแมนยูไนเต็ดได้เนี่ย บวกกับการที่เชลซี ไปแพ้อาร์เซนอลมันเหมือนทำให้เลสเตอร์สถานการณ์กลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เลสเตอร์ดูจะแบบแอบแอบหวั่น
เออเหมือน เหมือนแผ่วไป
แต่ตอนนี้พอได้อยู่ที่ สามเนี่ยมี หกสิบหก แต้ม พวกเขาเหลือเกมในมือ สอง นัด ถ้าเก็บได้สัก สี่ แต้มจาก สองนัดที่เหลือ
อืม
ก็น่าจะเพียงพอครับ สื่อใช้คำว่าน่าจะเพียงพอที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้
อืม
ครับ
อย่างไรก็ตามครับ พวกเขาก็มีโปรแกรมไม่ง่ายเท่าไหร่ เพราะว่าการเจอกับเชลซีเนี่ยตัดกันเอง
อืม
อืม
แล้วก็เชลซีเราก็รู้กันอยู่ว่าโอเคอาจจะพลาดนัดที่แล้วแต่ แต่ผมว่า
ก็ยังแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งอะแล้วนัดสุดท้ายเจอกับสเปอร์ซึ่งก็ไม่ใช่ทีมที่ง่ายขนาดนั้นที่จะเก็บสามแต้มเต็ม
โอ้ ครับ
ครับ
แต่โอกาสก็ยังอยู่ในมือของเลสเตอร์อยู่ดีนะ ว่าจะเก็บได้สักสี่แต้มเป็นอย่างน้อยไหม ถ้าทำไม่ได้ ก็ต้องไปเล่นยูโรป้า ถ้าวืดอย่างเก่งก็อาจจะที่ห้าที่หก
ครับ
อืม
นะครับ ไปเล่นยูโรป้าเอา หรือ ถ้าจับพลัดจับผลูมันหลุดไปไกลแต่คงไม่ไกลหรอก มันก็ยังมีโควต้าจาก การลุ้นแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วย
ก็เดี๋ยวจะเจอกับเชลซี
อ่า
ถ้าได้แชมป์ เอฟ เอ คัพก็การันตี การันตีโควต้ายูโรป้าเหมือนกัน
ถูกต้อง
อืม
นี่คือสถานการณ์ของเลสเตอร์ซิตี้
ก็สี่แต้มขอชนะสักนัดเสมออีกนัดหนึ่ง
ก็ได้
แต่จะชนะหรือเปล่าเชลซีกับสเปอร์เนี่ย
โปรแกรมยากไง
เออ
ยากนะครับ
ยากยาก
เลสเตอร์
นะโอเคนะครับจาก
ครับ
อืม
นั้นครับอันดับสี่ครับเชลซีนะตอนนี้มีหกสิบสี่แต้มนะครับเหลือโปรแกรมอย่างที่บอกไปเจอกับเลสเตอร์แล้วก็แอสตันวิลล่า
อืม ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ย เอ่อก่อนที่จะเจออาร์เซนอลสถานการณ์ของเชลซีจริงๆถ้าเกิดว่ากับอาร์เซนอลเนี่ยเขาทำได้ดีกว่านี้นะ
อ่าฮะ
โอกาสที่จะจบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่านี้แต่พอแพ้โหมันทำให้เกิดเป็นเนี่ยครับหัวข้อที่เรามานั่งพูดคุยกันวันนี้เลยร่วงลงมาอยู่อันดับสี่นะครับเอ่อก่อนหน้านี้ ถามว่าเจอกับอีกสองนัดที่เหลือ คือพลาดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
สำหรับเชลซีคือพลาดไม่ได้นะครับโชคชะตาอยู่ในกำมือของตัวเองถ้าเกิดสมมติเอาชนะเลสเตอร์ผมว่านัดสุดท้ายแทบจะไม่ต้องลุ้นเลย
อืม ครับ
ครับ
นะคือมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การอยู่รอดจบท็อปโฟร์ได้
ใช่ ตัดหกแต้มไง
ใช่มันจะตัดออกไปทันทีเลยนะครับหรือทีมที่ตามลงมาไล่จี้อยู่ช่วงหลังๆเนี่ยผมว่าดูคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดณเวลานี้นะก็คงต้องบอกว่าเป็นลิเวอร์พูล
อืม
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุดท็อปโฟร์จริงๆเลยนะครับแบบโอ้โหมันมันมันแบบเกิดอุบัติเหตุลูกหนังขึ้น ต้องไปลุ้นนะครับนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับแมนซิตี้ถ้าเกิดชนะได้ครับแชมป์ยุโรปเขาได้การันตีกันไปโควต้า
ครับ
ในฤดูกาลหน้าอยู่แล้ว
ก็มาอยู่เป็นโถหนึ่งในปีหน้านะครับผม
ใช่ นะครับแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยโอเคมากสุดน่าจะ ไปยูโรปาลีก
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าจบด้วยมือเปล่า
อืม ครับผม
นะไม่ได้แชมป์ ยู ซี แอล
อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ชิลไม่ได้แล้วนะครับผม
ใช่ใช่คือต้องเรียกสติต้องห้ามประมาทหน่อย
อืม อืมแต่อันนี้ต้องบอกแฟนๆทีมอื่นๆด้วยว่า ในเคสของเชลซีถ้าเขาหลุดท็อปโฟร์ขึ้นมา แต่เขาไปได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย จะทำให้เป็นเคสเดียวเลยนะที่ได้ไป ห้า ทีม
อืม
อืม
นะครับก็คือจะได้ไปในฐานะแชมป์ยุโรป
ครับผม
แต่สมมุติถ้าเชลซีติดที่ สาม ที่ สี่ อยู่แล้ว และไปได้แชมป์ยุโรป เขาก็จะไม่ได้ว่าให้เพิ่มก็
ก็โควต้าจะสี่เหมือนเดิม
ก็ยังสี่เหมือนเดิมก็เป็นเชลซีโควต้าจะไม่ตกไปสู่อันดับห้า
ครับ
ใช่
โอเค อันนี้ต้องอธิบายให้เข้าใจกัน
ผมนะ โอเค พูดถึงอันดับห้า
นะ
แล้วก็มาดูกันหน่อยครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะ ตอนนี้มี ห้าสิบแปด คะแนนยังไม่ถึง หกสิบ นะครับ
อืม
แล้วก็เล่นไป สามสิบห้า เกมแล้ว เหลืออีก สาม นัดด้วยกัน ก็จะมีพบกับไบรตัน เวสต์บรอม และเซาท์แฮมป์ตันนะครับผม โอกาสของเวสต์แฮมต้องบอกว่ายังพอมีบ้างแต่ก็ไม่ง่าย เพราะพวกเขาแต้มตามหลังเชลซีถึง หก แต้มด้วยกัน กับโปรแกรม สาม นัดที่เหลือนะครับ เชลซีเขาเหลือ สอง นัด แต่มันไม่ได้แค่ยากในฝั่งของตัวเองนะครับ เพราะลิเวอร์พูลเนี่ยมีโปรแกรมในมือถึง สี่ นัดด้วยกัน ถ้าเกิดชนะทั้งหมดลิเวอร์พูลภาษีดีกว่าเยอะเลยนะครับ ก็สามารถฉลุยเข้ารอบไปได้ ดังนั้นภารกิจของเวสต์แฮมต้องพยายามชนะ สาม นัดรวดให้ได้ก่อน เป็นหลักของตัวเอง แล้วต้องลุ้นให้ทีมทั้งอันดับ สี่ แล้วก็อันดับ หก สะดุดด้วยนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยอาจต้องให้เอเวอร์ตันสะดุดด้วยเหมือนกัน ถ้าไม่ได้ก็คงต้องไปยูโรปาลีกนะครับผมก็ตอนนี้นอกจากแค่ต้องหวังผลงานตัวเองได้
อืม
ต้องให้ทีมอื่นสะดุดให้หน่อย ถึงจะรอด
จริงๆเวสต์แฮมตอนแรกมีช่วงที่ฟอร์มยอดเยี่ยมเลย
โอ้ดีมากเลย
แต่ช่วงหลังอะไปสะดุดแพ้อยู่หลายนัดเลยอะ
ใช
ใช่ครับ
มัน่เลยทำให้แต้มหล่นไปเยอะพอสมควรนะครับ
นะฮะ
อ่ะทีนี้มาดูอันดับหกครับอย่างที่บอกว่าจริงๆลิเวอร์พูลถือว่ามีลุ้นเลยทุกอย่างอยู่ในกำมือของลิเวอร์พูลแล้วเหมือนกัน
อืม
หลังจากที่เชลซีแพ้อาร์เซนอลไปนะครับมัน
ครับ
คือแค่เชลซีแพ้อาร์เซนอลอันเดียวเนี่ยโอ้โหมันโอกาสทุกคนเนี่ย
เพิ่มทุกทีมเลย
เหมือนปลาได้น้ำอ่ะนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้มีห้าสิบเจ็ดแต้มถ้าดูตามแต้มคะแนนห้าสิบเจ็ดแต้มเนี่ยมันยังดูแบบห่างจากเชลซีอยู่ถึงเจ็ดแต้มเลยค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราต้องไม่ลืมว่าลิเวอร์พูลแข่งกว่าแข่งน้อยกว่าสองนัดนะ
ใช่
แข่งคืนนี้
อืม
ดังนั้น อ่ะวันที่เราพูดอยู่เนี่ยคือวันก่อนเกมแดงเดือด
อืม
คิดว่าจะตัดสินเลยไหมคืนนี้
คือถ้าชนะแดงเดือดได้มันเหมือนทุกอย่างมันจะอยู่ในมือลิเวอร์พูลตรงที่นัดที่เหลือลิเวอร์พูลเจอ อ่าเวสต์บรอม
อืม
เจอเบอร์ลี่
อืม
ซึ่งเวสต์บรอมตกชั้นไปแล้วเบอร์ลี่รอดตกชั้นไปแล้วและนัดสุดท้ายเจอคริสตัลพาเลซเล่นในแอนฟิลด์
ครับ
อ่า
มันเหมือนถ้าลิเวอร์พูลเก็บทุกนัดเนี่ยดูดูโปรแกรมของลิเวอร์พูลนะครับถ้าลิเวอร์พูลเก็บทุกนัดได้ มันคือลิเวอร์พูลได้ท็อปโฟร์ครับเพราะมันโชคดีที่ว่าเลสเตอร์กับเชลซีเขาเจอกันเอง
อืม
ในนัดรองสุดท้ายเนี่ย
อืม
อืม
แต่ถึงกระนั้นถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ชนะแมนยูขึ้นมา สมมุติถ้าลิเวอร์พูลได้แต้มเดียวมันจะอาจจะเกิดกรณีที่ลิเวอร์พูลจะต้องไปลุ้นแบบหนักมากๆลุ้นให้แบบทั้งเลสเตอร์และเชลซีหรือทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยสะดุดสองนัดที่เหลือเลยแล้วตัวเองต้องชนะสามนัดที่เหลือมัน
อ่า
อ๋อ
ก็จะยากหน่อยดังนั้นเหมือนคืนนี้มันก็เป็นไฟต์บังคับของลิเวอร์พูลว่าต้องต้องสามแต้มคือจะไปหวังแค่แต้มเดียวออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่พอ
ไม่ได้ เออ
ไม่พอ
นั่นคือเคสนั้นครับอืม
ครับสำคัญมากนะเพราะว่าเราลองนึกภาพดูนะครับว่าแชมป์เก่าที่ไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปไม่ได้ไป ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้านะคือมันส่งผลแน่นอนยิ่งเรื่องของการเสริมทัพด้วย
ครับ
ใช่ครับ
นะครับเรื่องของงบประมาณที่มันจะเข้าสู่ทีมในช่วงที่มีวิกฤตของโควิด
อืม
สิบเก้า แบบนี้
สำคัญ
น่าจะยิ่งหนักไปเลย
ดังนั้นก็พูดได้เต็มปากว่าโอกาสอยู่ในมือของลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้แต่เป็นโอกาสที่ไม่ง่าย
อืม
กับการแค่แค่เจอแมนยูคืนนี้ไม่รู้ว่าจะยังไงเดี๋ยวรอดูผลกัน
คุณเล่นนอกบ้านด้วยนะ
ใช่
ใช่
นะครับผม
อ่ะอันดับต่อมาครับเป็น ท็อตแนม ฮอสเปอร์ นะตอนนี้เนี่ยมีอยู่ ห้าสิบหก แต้มนะครับอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางแต่ว่าแข่งไป สามสิบห้า นัด
อืม
อืม
ยังเหลือโปรแกรมอยู่อีก สาม เกม
ครับ
ถามว่าโอกาสเป็นศูนย์แล้วหรือยังก็ต้องบอกตามตรงว่ายังไม่ขนาดนั้น
ยังครับ
นะครับยังไม่เป็นอ่ายังไม่ถึงขนาดที่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ก็ยากครับเพราะว่าตอนนี้ตามหลังเชลซี เก้า แต้มแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด โจทย์ง่ายๆของสเปอร์อย่างแรกที่พวกเขาต้องทำเลย
อืม
คือเขาต้องเก็บชัยชนะ สาม นัดที่เหลือถัดจากนี้ เกมกับวูฟ วิลล่า และเลสเตอร์ซิตี้
ครับ
ซึ่งไม่ง่ายครับ วูฟก็เป็นทีมจอมเจอทีมใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ อืม
นะครับ หรือแม้กระทั่งนัดสุดท้ายที่จะต้องดวลกับเลสเตอร์ซิตี้เอง
ตัดกันเองอีก
นะก็ประมาทไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าชนะ สาม นัดรวดยังไม่เพียงพอนะครับ
อืม
นะโจทย์ของตัวเองถ้าเกิดทำได้ก็ยังไม่พอครับ ต้องไปลุ้นให้เชลซีสะดุดใน สอง เกม แถมยังต้องไปลุ้นให้ลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมเนี่ยสะดุดตามไปด้วย
โอ้โห อันนี้
แต่ตัวเองเนี่ยคือต้องชนะหมดนะ
อันนี้ต้องสนใจผลงานคนอื่นด้วยเป็นหลักเลยนะฮะ
ใช่ สเปอร์เนี่ยถ้าเกิดว่ามีสะดุดเสมอสักนัดหนึ่งในสามเกมนี้คือจบเลย
อืม
คือจุดจุดเปลี่ยนของสเปอร์คือนัดนัดที่เราเห็นในภาพเนี่ยไปดันแพ้ลีดยูไนเต็ด
เออ
คือถ้าชนะลีดยูไนเต็ดตอนนี้สเปอร์จะมีเท่าไหร่อ่ะห้าสิบเก้าผมว่ายังยังได้มีทฤษฎีที่ในการลุ้นที่ง่ายกว่านี้
ห้าสิบเก้า ใช่ เปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มมากกว่าเดิม
แต่ทฤษฎีเนี่ยที่ขวัญพูดมามันคือทฤษฎีที่แทบจะเป็นไปได้ยากมาก
ยากมากครับในทางปฏิบัติอ่ะ
อืม
ครับ
ก็ต้องพยายามแล้วในตอนนี้รักษาตัวเองให้ได้แล้วก็อาจจะหลุดไปถึงยูโรปาลีกได้
อืม มีโอกาสนะ
พยายามพยายาม
ถ้าเกิดประมาทนี่เผลอๆไม่ได้ยูโรปาลีกด้วย
อืม
เพราะเดี๋ยวเราจะพูดถึงอาร์เซนอลแล้วก็เอเวอร์ตันที่ตามมา
ถูกต้อง
อืม
ถูกไหม
นะครับผม อันนี้ก็เป็นในมุมมองของบอลถ้วยรองนะครับยูโรปาลีกสำหรับเอฟอาร์เซนอลอันดับแปดแล้วก็เอเวอร์ตันอันดับเก้านะครับเอาฝั่งอาร์เซนอลก่อนนะครับตอนนี้มีห้าสิบห้าแต้มนะครับเล่นไปแล้วสามสิบหกเกมด้วยกันเหลือแค่สองเกมเท่านั้นอย่างที่นัดล่าสุดชนะเชลซีมาได้ก็ถือว่า boost ความมั่นใจขึ้นมาพอสมควร แล้วก็ฝั่งของเอเวอร์ตันห้าสิบห้าแต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าแข่งน้อยกว่าถึงสองนัด
อืม
อาร์เซนอลเนี่ย หมดลุ้นท็อปโฟร์ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพราะว่าตามที่สี่ไม่ทันแน่นอนแล้วก็ ตกรอบรองยูโรปาลีกไปแล้วด้วยนะฮะแต่ว่าการที่เอาชนะเชลซีได้เกมล่าสุดเนี่ยโอกาสไปยูโรป้ากลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อแม้คือต้องเก็บสองนัดที่เหลือให้ได้กับคริสตัลพาเลซแล้วก็ไบรตันนะครับแล้วก็ลุ้นให้ทีมบนๆเนี่ยสะดุดกันบ้างคงจะแอบมีลุ้นเล็กๆเหมือนกันแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้โอกาสที่จะไม่ได้เล่นถ้วยอะไรเลยก็มีสูงมาก
อืม
นะครับนะสองนัดที่เหลือขอหกแต้มเพื่อลุ้นต่อ ส่วนเอเวอร์ตันนะครับอยู่ที่เก้าก็จริงแต่ว่าโอกาสไปเล่นยูโรป้าก็ยังพอมีนะครับเพราะพวกเขามีโปรแกรมในมืออีกเยอะนะครับอีกสี่นัดด้วยกันถ้าถ้าชนะสี่เกมรวดเลยจะมีหกสิบเจ็ดแต้มก็อาจจะพอลุ้นอันดับห้าอันดับเจ็ดได้ประมาณนี้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าโปรแกรมหลังๆจากนี้เอเวอร์ตันก็
อืม
ก็ถือว่ายากพอสมควรเพราะมีเจอซิตี้ด้วย
หนักครับหนักครับ
มีเจอวิลล่าเจอเชฟยูเจอวูฟอันนี้โอเคแต่เจอซิตี้เกมสุดท้าย
เออ
นะครับผม
อ่ะแต่ว่า คือ แต่ดูไปดูมาถ้าผมดูจากคะแนนนะ
อืม
เอเวอร์ตันมีลุ้นยูโรป้ามากกว่าอาร์เซนอลนะ
นะฮะ
อืม
เพราะว่าด้วยโปรแกรมที่มีในมือ
ครับ
อาจจะได้ไปยูโรป้าเหมือนกันเอเวอร์ตันเนี่ย
มากกว่าตั้งสองนัดอะ
ใช่
แต่เอเวอร์ตันหลังๆก็ถือว่าไม่ได้การันตีชัยชนะทุกนัดอืมมันแกว่ง
แต่ฟอร์มค่อนข้างแบบ อ่ะเราลองดูโปรแกรมของเอเวอร์ตันหน่อยนะครับเราจะเห็นว่าโปรแกรมเยอะจริง แต่เรารู้สึกว่าเอเวอร์ตันฟอร์มแกว่งนะ
อืม
บางนัดคิดว่าจะไม่ไม่น่าจะไหวเอาชนะ
แกว่งครับ
อืม
อืม
บางนัดที่คิดว่าตบเขาแน่ๆแพ้
แพ้
เป็นแบบนี้ครับ ดังนั้นต้องยกระดับตัวเองครับเอเวอร์ตันถ้าอยากจะไปลุยยูโรป้านะ
นี่คือ reaction ที่เกิดขึ้นจากเกมเชลซีนี่
โอ้
อืม
เยอะมากเลยฮะ
เป็นเอฟเฟกต์ไปถึงทุกทีมครับ
มันกระทบหมดนะฮะ
ทุกทีมนะ ดังนั้นก็ยังต้องลุ้นกันต่อแต่ในภายใน สิบ วันนี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเสร็จสิ้นละ
ถูกต้อง
นะเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาบีบหัวใจมากๆ
ใช่ครับ
เอาเอาแค่คืนนี้ก่อน
นะ เออ
ศึกแดงเดือดเนี่ย มันจะชี้ชัดอีกระดับหนึ่งเลย ว่าเอ๊ะลิเวอร์พูลจะได้ไปต่อไหม
เออ
ถ้าได้ไปต่อเนี่ย อีกสองทีมอื่นก็จะหนาว
คุณ คุณอยากให้เขาไปต่อไหม
อ้าว
อ่า
ถามแบบนี้
อยากอะสิ
ศึกศักดิ์ศรีคนจะปล่อยไม่ได้หรอก
เออ ก็
เออ
แต่
เดี๋ยวติดตามดู
แต่ต้องบอกว่าคุยข้อมูลแบบนี้มันมันแน่นครับมันมันมันเหนื่อยรู้สึกแบบเหนื่อยสมองมากเลยตอนนี้
เออ ครับ เเดี๋ยวให้ไปนั่งพักข้างนอกก่อน
โอเค
นะ
ไม่เออค่าสปอน
เฮ้ยเข้าสปอนเซอร์สิ
อ่าผู้
เซอร์
เออ
สนับสนุนของเรานะครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็แคมเปญดีๆนะครับ จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ ผู้สนับสนุนหลักของวงการกีฬาไทยนะเน้นแนวคิดนะครับ เรื่องของ sportsmanship เพราะมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬานั่นเองนะครับ ให้แฟนๆเนี่ยเข้าไปร่วมโหวตครับบุคลากรในวงการกีฬาผู้มีน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับ
อืม
ก็ติดตามดู list รายชื่อของคนที่เข้าไปติดทำเนียบเนี่ยได้ที่แฟนเพจของ Siamsport ในทุกๆสัปดาห์
ครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้เริ่มโหวตกันเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับ
นะครับ
ครับผม
ใครที่เข้าไปร่วมโหวตเนี่ยมีลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษด้วย
จัดไปเลย
ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับ แล้วก็ฝากหนังสือของ Siamsport ด้วยนะครับ ยี่สิบสาม ปี In England Little Joe นะครับ เป็นเล่มสองนะฮะ จริงๆมีเล่มสามแล้ว ก็เป็นภาคต่อประสบการณ์ชีวิตของพี่ Little Joe นะครับ กว่า สอง ทศวรรษ กับการเป็นนักข่าวบอลในพรีเมียร์ลีกนะครับผม ใครสนใจเรื่องราวแบบนี้ก็ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับผม
อ่ะโอเคครับ นี่คือทั้งหมดครับของ Siamsport เจาะประเด็นนะครับสองช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยวันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ